อิจิโกะตัวไหนบ้างที่เหมาะแก่การเล่นโหมด pvp หรือต่อสู้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER อีกเช่นเคยนะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls นะฮะ วันนี้ไม่ได้มาเปิดกาชานะ แต่จะมา อ่าพูดให้ฟังเกี่ยวกับอิจิโกะอิจิโกะตัวไหนฮะ ที่เหมาะสำหรับการเล่น pvp หรือว่าโหมดต่อสู้บ้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยนะ เอาละครับ โดยหลักๆนะฮะ อ่าคนจะนิยมเล่นอิจิโกะอันอยู่ประมาณสามตัวนะ นั่นก็คืออิจิโกะตัวนี้ นี่ร่างครึ่งฮอนโลบังไคนะฮะ แล้วก็อิจิโกะอ่าหลังจากภาคสงครามเลือดพันปีอิจิโกะพ่อลูกหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็อิจิโกะร่างฮอนโลนะฮะ ร่างฮอนโลที่สู้กับอุนคิออร่านะฮะ ส่วนใหญ่คนจะเล่นแค่สามตัวนี้เท่านั้นนะ ส่วนตัวอื่นไม่มีไม่ไม่มีเห็นเลยนะ ในระดับ rank สูงๆ ยิ่ง rank ต้นๆ ถึง rank สามนะ คือไม่มีเลยฮะ มีสามตัวนี้แหละที่พูดมา อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวแรกก่อนนะฮะ อิจิโกะสีเขียว หรือว่าอิจิโกะอ่า อันนี้น่าจะเป็นร่างครึ่งฮอนโลนะ ครึ่งฮอนโลบังไคนะ ฉลอง ตัวละครมีกำหนดวางจำหน่าย Bleach Brave Souls Office แม้จะได้รับพลังฮอนโล แต่ความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องก็ไม่มีวันสั่นคลอน อ่าเป็นตัวที่เก่งสุดๆนะฮะ ดีสุดๆเลย แต่ต้องเล่นมือเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เปิด auto คือไม่โอเคเท่าไหร่ อ่าสังกัดยมทูตฮอนโลนะฮะ ผู้สังหาร ยมทูต ผู้สังหารไร้สังกัดสอง killer นะฮะ แล้วก็ทำให้ตายติดสถานะอ่อนแรงนะ คุณลักษณะโซอ่าลดคุณทามท่าโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงสุดในเกมนะฮะ ยังไม่มีตัวไหนที่ลดแรงกว่านี้นะ แต่เขาจะเป็นสาย เอส พี นะ มี เอส พี อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสาม ถือว่าสูงมาก อิจิโกะตัวนี้มีดียังไงฮะ มีดีก็คืออ่าไม่ติดสถานะอะไรเลยครับ มีจำนวนหลีกฉุกเฉินที่เยอะกว่าใครนะ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติบวกยี่สิบ อืม จากที่ถ้าโจมตีไม่ค่อยแรงก็กลายเป็นว่าแรงขึ้นนะ ตีธรรมดาได้แรงขึ้น เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ นี่สูงมากๆครับ เหตุผลที่เหมาะก็เพราะว่ามันตีแรงนะ ตีแรงตีกว้างขึ้นนะ เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงแรงขึ้นไปอีก เพิ่มฮิตท่าไม่ตาย ถ้าไม่ตายแรงขึ้นไปอีก มี super armor แล้วก็ยกเลิกการศัตรูโดนตีนี่ไม่ชะงักครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที เขาเป็นตัวที่แรงนะ ถ้าเราใส่พลัง ไปทางศัตรูได้ก่อนนะ ศัตรูล้มก่อนคือเขาชนะครับ เอาไปเบิก ability หรือว่าไปทำพวกเวลม่วงเนี่ยยี่สิบคูณยี่สิบ ยี่สิบเนี่ย อ่า เอาเป็นพวก อ่า พวกทะลวงบาเรีย ทะลวงอะไรก็ประมาณนี้ก็ได้ เป็นตัวที่ แรง แรงมากๆ เราโจมตีเขาก่อนอ่ะ ปกติจะโจมตีไม่เข้านะครับ แต่ถ้าเราไป ไปเบิกนี่ เอ้ย ไม่ใช่ไปเบิกเนี่ยสิ ไปอัพน้ำหอม นะ มันจะสามารถเบิก อ่า ability มาได้อีก สองอันนะ แล้วถ้าเราได้พวกทะลวงบาเรียมาหนึ่งอันอ่ะ อันนั้นจะดีมากเลยครับ เราจะสามารถฆ่าตัวที่มีบาเรียอยู่ได้นะฮะ อิจิโกะตัวนี้จึงเหมาะแก่การเล่น pvp พอสมควรนะครับ แต่จริงๆเขาเป็นตัว พี วี อี นะ เล่น พี วี อี ได้ดีมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผมยังไม่มีนะ แล้วผมก็ยังไม่กล้าเปิด กลัวไม่ได้ อ่า แล้วก็มาต่อที่อิจิโกะ พอลูกหนึ่ง ตัวนี้มีพลังแฝงที่ค่อนข้างแรงครับ เป็นตัวที่แรง ถามว่าแรงกว่าตัวเมื่อกี้ไหม ผมว่าน่าจะแรงกว่าตัวเมื่อกี้ แต่ผมว่าความสามารถในการเล่นอ่ะ มัน มันห่างกันนิดนึง ตัวเมื่อกี้มันเล่นได้ดีกว่าตัวนี้หน่อย อิจิโกะพ่อลูกหนึ่งนะครับ มี เอส พี อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นะ อันติหรือว่าท่าไม้ตายของเขา อืม มีโอกาสเล็กน้อยที่จะฆ่าศัตรูได้ในทันทีนะ อือฮึ ตัวนี้ไม่มีติดสถานะอ่อนแรงนะ อืม ใช่ ถึงเสียเปรียบไง แต่ว่า โอ้โห ไม่ติดอยู่สองสถานะเนี่ยคือ ไม่ติดอ่อนแรงแล้วก็เหน็บชาหรือว่าไฟฟ้าช็อตนะ บล็อกการหลบหลีกของยมทูต ว้าว สาเหตุที่มันเอาไปเล่น pvp ได้ดีก็เพราะว่าบล็อกการหลบหลีกของยมทูตนะครับ ปัจจัยหลักเลยก็ได้ ส่วนใหญ่ใน pvp จะเป็นตัวยมทูตนะ แล้วก็จะเป็นตัวพวกหัวหน้าหน่วยซะด้วย เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โจมตีแรงกว่าเดิม ถ้าโจมตีแรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่ได้รับ นี่ อันนี้สำคัญ สำคัญเกี่ยวกับการเล่น pvp ลดคุมทำถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีแรงไม่พอยังตีกว้างขึ้นไปอีก เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรง เพิ่มฮิตถ้าไม่ตาย ถ้าโจมตีแรงหรือว่าถ้าไม่ตายนะแรงขึ้นนะ แรงมาก จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกสองโจมตีทะลุกาดแต่เสียอย่างเดียวคือไม่มี super armor ถ้าเขาไปเบิก ability ได้ผมแนะนำให้เป็น super armor หนึ่งอันละ แล้วก็อาจจะเป็นทะลวง barrier อีกหนึ่งอัน เพราะ การเล่น การเล่น pvp นะครับ ก็เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย แรงก็จริงแต่ว่า ถ้ามันตีเขาไม่เข้าอ่ะเขาก็จะสวนเราได้นะ แรงไปก็เท่านั้น แต่ฝ่ายตรงข้ามมี barrier ฮะ อือหือ เรียบร้อย เกม เพราะฉะนั้นเราต้องเอาพวกทะลวง barrier ฮะแล้วก็ super armor นะทำให้มัน ไม่ชะงักยืนนานขึ้น นะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเล่นกันอ่ะ จะเป็นตัวเวลม่วงซะเยอะเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะอ่าเบิกเนตรพวกทะลวง barrier มากันแล้วด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาตีเราเข้าวึบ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 เลยแหละ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวต่อไปนะฮะ เป็นตัวร่างของฮอลโลนะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เคยเทพมาก่อนในหมวดในโหมด pvp หรือว่าโหมดต่อสู้เลยนะฮะ เป็นตัวที่เก่งเก่งจริงๆ ไม่ใช่สาย เอส พี ไม่ใช่สาย เอส พี อุ้ยพูดผิด แต่เป็นสาย A เอ ที เค นะ เป็นตัวที่โจมตีปกติได้รุนแรง แรงมากๆอ่ะ เพราะว่าพลังโจมตีเขาอยู่สูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ สูงมากๆเลยนะ อือหือ โอเคครับ อันติคือสร้างความเสียหายนะครับ แล้วก็คนละลักษณะโซรอดจากความเสียหายถึงตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้คือดีนะ แต่ว่ามันเป็นบางโหมดเท่านั้น บางโหมดความเสียหายถึงตายก็ไม่มีความหมายนะ ถ้าโหมดไหน เล่นได้ดีอะ ความเสียหายถึงตายครับ เราจะเห็นอยู่บ่อยๆ ในโหมดต่อสู้นะ อ่ายกตัวอย่างนะครับ เราฆ่าเขาตายแล้วเขาก็นอนอยู่ แต่ตัวเขาจะมีเรืองแสงนิดๆนะครับ สักพักเขาจะลุกขึ้นมา โอ้โห แล้วยิ่งถ้าเขาเก็บอันติได้นี่คือเราตายยกทีมครับ นั่นแหละ อ่า โดยตัวเขาครับจะมี ability คือ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่แรงเท่าสองตัวเมื่อกี้นะ แต่ว่าเขาไม่ใช่สาย อ่า ไม่ใช่สาย เอส พี นะ เป็นสายโจมตีปกติ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ฮะ พอถูไถไปได้ รอดจากความเสียหายถึงตาย อ่า ตายแล้วฟื้นนะตัวนี้ ตายแล้วฟื้นก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องไปใส่ อ่า ลิงก์ตายเกิดก็ได้ แล้วก็ลดความเสียหาย หัวหน้าหน่วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากครับ เหมาะแก่ pvp เลย เพราะว่าส่วนใหญ่ pvp จะเป็นพวกยมทูตหรือว่าหัวหน้าหน่วยนะ ดูอย่างตอนนี้เลยก็ได้นะ เคมปจิส้มหัวหน้าหน่วย ปู่ม่วงหัวหน้าหน่วย อ่า เคมรุ่นที่เจ็ด สีเขียวหัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยหมดเลยนะ แม้กระทั่งไอเซน ไอเซนม่วงที่คนนิยมเล่นก็หัวหน้าหน่วย แต่ตัวที่ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยก็พวกอิจิโกะนะ ไม่ใช่ ถ้าเจออิจิโกะด้วยกันก็อาจจะแย่หน่อยนะ เฉพาะต่อสู้ศัตรูฟื้นฟูไม่ได้นะฮะ เพิ่มฮิตท่าโจมตีปกติบวกหนึ่ง อืม ทำให้มันแรงขึ้นนะ จากปกติที่มันแรงอยู่แล้วนะ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง super armor ไม่มีทะลวง barrier ฮะ แต่ว่าเขาจะอึดหน่อย แต่การอัพทะลวง barrier ผมว่ามันก็โอเคสำหรับตัวนี้ สำหรับสามตัวคือทะลวง barrier ก็ดี อืม super armor มีแล้วนะ ถ้าเบิร์ ability ได้สองครั้งนะก็ทะลวงละหนึ่งครั้ง หรืออาจจะเป็นบล็อกการตายเกิดก็ได้ อืม เพิ่มพิษท่าโจมตีปกติ อ่า status เขา เอช พี ต่ำ หมายความว่าแชปปี้ครับ สายแชปปี้กระต่ายน่าจะดี แชปปี้กระต่ายทำให้ เอส พี ไม่มีแต่ทำให้ เอ ที เค สูงโคตรๆ เอาละครับ สำหรับสามตัวนี้นะ ผมก็เห็นเขาเล่นกันบ่อยมากเลย ใครจะจับไปเล่นก็ได้นะฮะ มันก็ไม่ได้แย่นะ เอาไปอัพให้สุดเลย อัพน้ำหอมเลย แล้วก็เปิดช่องก่อน เปิดช่องผมก็ให้เปิดเป็น เอ ที เค นี่แหละ เปิดเป็นสีแดงนี่แหละ ทำให้มันแรงยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย เปิดช่องคือตรงนี้ครับ รูปตาเนี่ย อ่า สำหรับบางคนจะเห็นว่าเขาเปิดหลายช่องได้นะ นั่นหมายความว่าเขาไปเปิด อ่า กาชามาแล้วได้ตัวซ้ำมานะ มันทำให้เขาเปิดหลายช่องได้นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างกับโยโรอิจิซุยฟงนะ นี่เห็นไหมครับ เปิด อ่า ทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องเลย แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น อ่า โบนัส โบนัสทำให้ตายนะ เปิดทั้งหมด ห้า ช่องเลย หมายความว่าผมได้ซุยฟงมาทั้งหมด ห้า ตัวเลยนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ห้าสิ เออ ห้า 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 ห้าตัวเลย แต่การที่เราจะได้อย่างนั้นเราต้องดวงดีพอสมควรนะ แล้วก็ อืม ตัว เชื่อไหม ตัว ตัว ตัวการันตีหน้าตู้หรือว่าตัวเก่งๆอ่ะ โอกาสที่จะได้อย่างนั้นอ่ะ มันยากนะ ไอ้เนี่ย ซุยฟงก็เป็นตัวหลังตู้ครับ ผมถึงได้มาไง แต่ตัวหน้าตู้คือมัน มันยาก ยังไงก็พยายาม <laughs> พยายามกันหน่อยนะฮะ แต่ฝ่าจะได้ตัวหน้าตู้ถึงขั้น ห้าทับห้า นี่มันโอ้โห เรียกว่าจนเลยก็ได้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากหยิบอิจิโกะมาเล่น pvp ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับ สำหรับตอนนี้ก็มีคนเล่นเยอะอยู่พอสมควร ในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาวเกลือด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ